สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะอยู่กันกับ ข่าวคราวนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของมีอะไรใหม่ๆสำหรับเรื่องราวของรถยนต์นะครับในตลาดรถยนต์บ้านเรานะครับวันนี้ครับเราจะมาพบกับ แนวทางของการทำ marketing ใหม่นะครับของทาง Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็ตอนนี้มีออกสีใหม่นะครับเป็นในส่วนของ Carbon Edition นะครับ เป็นอยู่ด้วยกัน สี่ รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง นะครับ Mazda สาม นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับก็จะเป็นนี่ครับในสิ่งที่เห็นกันอยู่นะครับนั่นก็คือสีใหม่นะครับถ้าเป็นสีใหม่นะครับของทาง Mazda นะครับก็คือจะเป็น Carbon Edition นะครับ Carbon Edition ก็จะมีนะครับก็คือสีใหม่ก็คือเป็นเทาฟ้าถ้าดูในแสงนะครับแสงเนี่ยจะออกมาครับในออกเป็นฟ้าๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเทาดำเนี่ยก็คือทาง Mazda เนี่ยก็มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการปรับราคากันนะครับคือหมายความว่าปรับราคาก็คือเพิ่มสีนั่นเองนะครับอยากจะได้ในส่วนของ การเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับรุ่นพิเศษนี้จะมีอะไรบ้างอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกันในรายการครับ
ครับสำหรับรถยนต์ Mazda ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นรุ่นพิเศษที่ Mazda ทำขึ้นมาเฉพาะลูกค้าชาวไทยเท่านั้นนะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสี่รุ่นนะครับแล้วก็หกโมเดลให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น เริ่มต้นจากตัวน้องเล็กสุดนะครับนั่นก็คือ Mazda สองนะครับที่มีให้เลือกทั้งแบบรุ่นซีดานสี่ประตูนะครับแล้วก็ตัว Hatchback ห้าประตูนะครับซึ่งตัว Mazda สองนะครับที่เราตกแต่งมาพิเศษเป็น Carbon Edition เนี่ยหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า Carbon Edition เนี่ยมีคอนเซปต์มาจากอะไรนะครับต้องบอกว่าอันนี้เราที่ที่ทาง Mazda นำมาผลิตขึ้นเนี่ย เพื่อเฉพาะลูกค้าชาวไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่เรานำมาจาก Mazda ที่อเมริกานะครับก็คือเป็น Limited Edition นะครับแล้วก็มาผลิตที่เมืองไทยที่โรงงาน Auto Alliance นะครับให้คนไทยได้สัมผัสซึ่งล็อตแรกทั้งหมดที่ Mazda สั่งเข้ามานะครับที่สั่งผลิตขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพั พันห้าร้อย คันนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับที่เรานำมาตกแต่งพิเศษขึ้นเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่ารถยนต์ทุกรุ่นที่ Mazda นำมาผลิตผลิตขึ้นมาเป็น Limited Edition นี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งรุ่นนะครับ แล้วก็สีนะครับที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ อย่าง Mazda สอง นะครับ สี Poly Metal Grey นะครับ ตอนนี้นะครับทุกทุกรุ่นนะครับได้รับความนิยมจากลูกค้าคนไทยเป็นอย่างมาก รวมถึงสี Machine Grey นะครับที่ต้องบอกว่าหลายๆท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกก็คือตัวที่สีเทาดำนะครับคล้ายๆควันบุหรี่นะครับที่เรานำมาผลิตให้ลูกค้าชาวไทยนะครับ ก็ประกอบด้วย Mazda สองนะครับ Mazda สามนะครับ Mazda สามก็จะมีทั้ง สี่ ประตูและก็ ห้า ประตูนะครับซีดานแล้วก็ Fastback นะครับแล้วก็รวมถึง ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับแล้วก็ หก โมเดลที่ทาง Mazda นำมาให้ลูกค้าได้ชมได้สัมผัสแล้วก็เป็นเจ้าของนะครับในหลอดแรกๆนี้เนี่ยถามว่า ตัวนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าอย่างภายนอกนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะล้ออัลลอยนะครับที่รมดำมาให้นะครับ รวมถึงหูช้างนะครับ หูช้างก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างในนะครับก็จะเปลี่ยนเบาะนะครับ เปลี่ยนเบาะให้เป็นเบาะสีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะถูกใจคนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยที่ชื่นชอบในส่วนของความเป็นสปอร์ตนะครับ ให้ความหรูหรานะครับ แล้วก็ให้ความดุดันมากขึ้นนะครับสำหรับรถยนต์ Mazda รุ่นพิเศษทั้ง สี่ รุ่นนี้ ก็สำหรับ Carbon Edition นะครับที่ Mazda ตั้งใจที่จะผลิตขึ้นมาเพื่อลูกค้าชาวไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่ Mazda ต้องการสร้างความแตกต่าง และก็สร้างเอกลักษณ์ให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบและหลงใหลในความเป็นสปอร์ตของ Mazda นะครับ คือปกติรถ Mazda มีความเป็นสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ต้องการมากกว่า ต้องการที่จะไม่ตามใคร ต้องการที่มีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น Limited Edition เนี่ยก็จะส่งส่งส่งเสริมภาพลักษณ์ของอาลูกค้าให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ที่เรามานำมาตกแต่งพิเศษนี้นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda นะครับ แล้วลูกค้าทุกคนนะครับที่จะเข้ามามาชมมาสัมผัสรถยนต์ Mazda เนี่ยก็สามารถที่จะ ไปจองทุกโชว์รูมได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ รถยนต์ Limited ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยให้อะไรนะครับ แต่ว่า Mazda ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้า โดย Mazda มาพร้อมกับตัว เอ็ม ยู เอส นะครับนั่นก็คือ Mazda Ultimate Service นะครับ ก็คือตลอด ห้า ปีลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเหลวการซ่อมบำรุงนะครับ รวมถึงค่าลงค่าแรงนะครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับ Mazda ดูแลให้ตลอด ห้า ปีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า Mazda เป็นเจ้าแรกที่ริเริ่มทำสิ่งนี้เพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้กับลูกค้าที่จะใช้รถ Mazda ไม่มีต้องมีความกังวลใดๆเกี่ยวกับ service และบริการทั้งทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงค่าแรงค่าอะไรนะครับ อะไรแท้นะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องเรื่องของ service นะครับ รวมถึงนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วนะครับ ก็จะสร้างมูลค่า value ของตัวรถให้เพิ่มขึ้นจากการที่ใช้งาน สมมติว่าลูกค้าเนี่ยครับใช้รถไป สอง ปี สาม ปีอยากจะ trade in นะครับหรือว่าอยากจะขายต่อ แต่มูลค่าของ เอ็ม ยู เอส ก็ยังเหลืออยู่ ก็ทำให้ราคามือสองของลูกค้านี่เพิ่มสูงขึ้นได้อีกนะครับ นี่คือสิ่งที่ Mazda ต้องการที่จะให้คนไทยได้เป็นเจ้าของรถยนต์ Mazda ที่มีความหรูหราดีไซน์โดดเด่นนะครับ ทั้งภายนอกภายในรวมถึง คุณภาพเรื่องการบริการต่อไปนี้ก็จะไร้ความกังวลแล้วสำหรับลูกค้าในอนาคตของ Mazda ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปชมที่โชว์รูม Mazda ได้เลยนะครับ ทั่วประเทศตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แห่งนะครับ ก็สามารถไปชมไปสัมผัสไปทดลองขับ แล้วก็ไปจองได้ที่ ทุกโชว์รูมนะครับ และนอกจากนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านโอ้ตกแต่งมาเยอะอย่างนี้ ราคาคงจะเพิ่มขึ้นมากเนาะจริง ๆ แล้วไม่ได้เพิ่มมากเลยนะครับ เพิ่มจากราคารุ่นพิเศษ รุ่นปกตินะครับ เพิ่มอย่าง Mazda สอง กับ ซี เอ็กซ์ สาม เพิ่มมาแค่หมื่นเดียวนะครับ ส่วน ซี เอ็กซ์ สามสิบ กับ Mazda สาม เพิ่มมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็นำรุ่นท็อป มาตกแต่งพิเศษ เพราะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ความปลอดภัยหรือว่าอุปกรณ์ infotainment ต่างๆ ทุกอย่างมาครบหมดนะไม่มีเอาเอาอะไรออกเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มราคามาแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับรถยนต์ของ Mazda ทุกรุ่น ตอนนี้ที่เป็น Limited Edition รุ่นนี้นะครับ Carbon Edition ก็สามารถที่จะ จองแล้วก็ Mazda ส่งมอบให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ ทุกรุ่นทุกทุกสีทั้งทั้งทั้งสี Poly Metal เอ่อ Metal Grey แล้วก็สี Machine Grey ลูกค้าก็สามารถรับรถได้เลยครับ